สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องมาทำความรู้จักกับต้นเร่วหอมเนาะครับโดยพ่อตาหนูแก้วบุญสุภาพเนาะครับเพิ่นสิพาแนะนำเบิ่งเนาะครับผมต้นเร่วหอม อีกชื่อหนึ่งว่าจั่งใดก่อครับ
แนง
อ๋อครับ
นี่เขาเอิ้น ภาษาอัน โบราณเฮาผู้เฒ่าโบราณเออเพิ่นเอิ้นต้นแนง เออแนงนี่มีสองอย่าง
ครับ
อันหนึ่งแนงนั่นบ่หอมแต่ว่า อันพ่อปลูกไว้อยู่แต่ว่ามัน มันตายแต่ว่ายังเหลือแต่ เรี่ยวหอมบัดนี้เรี่ยวหอมนั่นเป็นภาษาของตำรายา
ครับเร่วหอม
อืมเขาได้เอิ้นเรี่ยวหอมอืม เรี่ยวหอม ใบก็หอมรากก็หอม มีสรรพคุณแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ
ครับ
เออ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อแก้โรคกระเพาะ รากของมันใบของมันนี่ก็
ครับผม
ใส่เป็น เป็นยาหอมเป็นยาบำรุงหัวใจใบมันนี่ก็ได้ บำรุงหัวใจ บำรุงประสาทบำรุงหัวใจ
ครับ
เพราะว่ามันมีกลิ่นหอม เข้ายาหอมต่างๆได้ผสมกับยาหอมได้ จังว่าเอามาปลูกเพื่อสืบพันธุ์ บ่ให้มันสูญเสีย ของอยู่ป่าเขาทำลายป่าล่ะบ้าน พ่อก็เลยเอามาปลูกไว้
ครับผม
เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษาเล่าเรียน ผู้ที่สนใจ เรื่องสมุนไพร ซุ่ม นี่เขาจำพวกเตยหอมนี่กับเขาน้ำกัน
ครับ
จำพวกเตยหอมก็ได้
บัดนี้ขยายพันธุ์จั่งใดก่อครับแนวนี้
ตัวนี้ว่าขยายพันธุ์ทางนอน่ะว่า
ครับผม
อืม นอใส่นอของ เดี่ยวหอมหรือแนงนี่ เออเป็นตัวขยายพันธุ์
อืม เว้าง่ายง่ายคือว่าเอาต้นมันไปให้ได้รากมันนำ
หากมันนำ
แล้วบัดรากมันสิแทงขึ้นมาแม่นบ่ครับ
แมน เออนี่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 ตัวอย่างนอมันนี่นี่
ครับ
เออนี่ นอเดี่ยวหอมนี่ ตัวนี้ต้นใหญ่มันนี่มันจะแท่ง แท่งนอขึ้นมาเออนี่ การขยายพันธุ์การ นี่กินจังซี่เออนี่นี่ นอนออันนี่
ครับ
นี่ นี่คือการขยายพันธุ์ รากของมันสิไปยาวเออแท่งไปในพื้นดิน
ครับ
อันนี้เป็นนอใหม่หมด นี่การขยายพันธุ์ของมัน มีกลิ่นหอม
ครับผม
บำรุงหัวใจบำรุงประสาท
อ๋อเกิดเกิดในที่ป่าแม่นบ่ครับนี่
ธรรมชาติ
เกิดธรรมชาติ
เออเกิดธรรมชาติแต่ว่าของอยู่ป่า เออเชื่อว่า มันมีสรรพคุณหรอกมันก็ สิสูญเสีย พอก็เลยเอาง่ายมากปลูกบ้านเฮา ของอยู่ป่ามาปลูกอยู่บ้านก็หลายแนวคือกัน
ครับผม
นี่หอมแนงหอม ผู้เฒ่าเขาเอิ้นแนง
นี่
เพื่อว่าเอามาให้ลูกหลานได้ศึกษา ถ้าจะไปอยู่ป่าเย็นมันก็เบิดแล้วล่ะ อืม คนถางป่าขา ต้นไม้ขาต้นยา เออ เพราะว่าผู้บ่ฮู้ แล้วก็ ไปลุกล้ำป่า เกิดไฟไหม้ อืมมันบ่มีผู้รักษา ให้ลูกหลานเอาไปสืบพันธุ์
มื้อนี้
ต่อไป
ครับผมมื้อนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาหาเพิ่นอีกเนาะครับก็ให้เพิ่นมาแนะนำต้นแหน่งนี่ล่ะครับผม ครับผมก็ความรู้ก็สามารถไปประยุกต์ใช้ได้เนาะครับผม ครับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไปแล้วเนาะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่างๆนะครับเด้อขอบคุณครับผม